สวัสดีค่ะค่ำคืนค่ะ อิหร่านทราเวลไทยค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ มาเที่ยวธรณีบ้างนะคะธรณีบ้างของอิหร่านนะคะ วันนี้เรามาดู การปะทุของภูเขาไฟนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้นะคะคือ มีไฟปะทุออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณ เป็นพันกว่าปีแล้วนะคะ จะปะทุออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ พันกว่าปีแล้วนะคะคุณผู้ชม เท่าที่ฉันสังเกตเนาะมันจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นเหม็นเหมือนก๊าซไข่เน่าอะ ลอยออกมาตลอดเวลาเลย เหม็นก๊าซไข่เน่าตลอดเหมือน มีไฟลุกขึ้นมาแบบนี้ ไม่เคยดับเลยนะคะ เขาบอกว่ามีแบบนี้มาพันกว่าปีแล้วนะคะ คือแบบ เพื่อลูกเพจนะคะ เพื่อช่อง YouTube ของเราโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยโอ้โหมาแบบไกลมากแล้วก็ มาอยู่ใกล้ปากปล่องขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ เต็มอิ่มกันนะคะอิหร่านทราเวล ได้ดูอะไรแปลกใหม่ของ อิหร่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ต่อไปจะมีอะไรเด่นๆมาให้ชมกันอีกเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ